ครับก็กลับมาแล้วนะครับกับอีกครั้งของช่องดงกึ Channel นะครับ วันนี้เราก็มาได้ไอติมนะครับของตาส่งนะครับ หรือชาวสีคิ้วรู้จักกันดีในนามของส่งไอติมซิ่งนะครับ ปกติเนี่ยจะขายอยู่ที่โรงเรียนนะครับสวรรค์นะครับ แต่ว่าช่วงนี้โควิดคงปิดครับ แกก็ขับรถขายแบบเดิมนะครับสำหรับไอติมของแก ครับสำหรับไอติมตาส่งนะครับ ก็ตามที่เห็นเลยครับ เลือกขนมปังตามไส้ที่เราชอบนะครับ แล้วก็เลือกไส้เลยนะครับ ขนมปังก็จะมีหลายแบบนะครับ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะขายได้น้อยนะครับ ขนมปังเลยไม่ได้ทำออกมาเป็นหลายตัว หรือไม่ได้ซื้อหลายตัวนั่นเองครับ ก็จะมีขนมปังเปล่านะครับ กับขนมปังใส่นม
ต้องมาตรงนี้ได้ห้าถ้วยใช่ไหม
เห็นแล้วน่าทานใช่ไหมครับ มันเป็นไอติมกะทิสดนะครับ
ไม่ใส่ถั่วด้วย
หอมหวานอร่อย มันถูกใจเด็กไทยทุกคน จริงๆ
ฮะ
สบายค่อยสบายไหม รวมค่อย
แป๊กแป๊กแป๊กมาพอมาถึงก็สตาร์ทปืดไป เรียกก็บ่ได้ยิน
ก็วันนี้นะครับได้ไอติมตาส่ง บริการส่งถึงบ้าน เดี๋ยวเราไปให้ตะไหวกินกันครับ อ๋อ อร่อยไหม
<laughs> ไม่อร่อยอยู่ <laughs> เนี่ย โอ้แถมจนด้วยเนาะ อืม ไอติมของมันดีเลย
อร่อยไหม
ร้อยมันดี
อร่อยไหม
แล้วก็มีเจ้าตัวน้อยนะครับ ได้กินไอติมไปแล้ว สงสัยจะอร่อยน่าดูครับ เจอผมจะวิ่งหนี น่าจะกลัว
อร่อยเฉย
โอเคครับ นี่ก็เป็น vlog นะครับ สไตล์วันว่างๆนะครับ ของพวกเราชาวดงกึ แล้วก็ดงกึดงนะครับ
วันนี้รู้สึก
ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม
ได้รหัส
กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อไป
ป่วยไม่แพ้กัน
ก็อันนี้ก็จะเป็นพี่ตะวันสุดหล่อนะครับ หรือ CEO ของแก๊งเราครับ ก็เดี๋ยวลากันไปคลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
เอ้ยแม่งมีคนมาคอมเมนต์พี่ด้วย
ว่าอะไร
บอกว่า
อุ้ย
ชอบ